สวัสดีครับ Hello everyone, welcome back on a Chef's Food Tour รายการใหม่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ารายการใหม่ชื่ออะไรดีนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นเอ่ออะไรนะ อาจารย์
อาจารย์ปรมาจารย์ด้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไกลมีศิษย์หลายร้อยล้านคน
ปรมาจารย์
แล้วก็เป็นที่รู้จักในประเทศไทยเขาก็คือ
อาจารย์จารึกนะครับ หรือว่า Uncle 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 จารึก
สวัสดีครับผมจานจารึกศรีอรุณครับผม
วันนั้นติดต่อพี่จึกบอกว่าเป็นเมนูแรกที่ทำให้เราที่เรามีความทรงจำ
มันแวบขึ้นมาเลย พออีน็อกถามว่าเมนูที่แบบครั้งแรกที่แบบจำได้เลยเนี่ย
เออ
เป็นเมนูนี้ครับ
ซึ่งเป็นเมนูอะไรครับ
เมนูวันนี้ชื่อเมนู minestrone soup ครับผม
อ่า
อุ้ย อาหารฝรั่งเหรอ
อาหารฝรั่ง
ซึ่งเวลาแข่งในรายการเวลาทำอาหารต่างประเทศยูแพ้ตลอดเลยนะ
แล้วจริงเหรอจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้เหมือนกัน
จริงๆจริงๆเก่งอาหารตะวันตกนะอาหารไทยก็
เออแต่
เออ
ทำได้
แต่ว่าเห็นโชว์อาหารไทยตลอด
มันได้คะแนนดีกว่า
จริงเหรอ
เผื่อใครไม่รู้
เออ
อ๋อเหรอ
อืมรสชาติอาหารไทยมัน เชื่อว่ามันสามารถชนะใจกรรมการ พอรสชาติมันจัดจ้าน
เออ
พอทำอาหารตะวันตกมันก็จะมีคู่แข่งที่ค่อนข้างเยอะ เราไม่เก่งเท่าเขาหรอกแต่เราก็ตั้งใจว่าเราจะยืนทำอาหารไทยเพราะเรารู้สึกว่าในรายการส่วนใหญ่จะเลี่ยงเกือบทั้งหมดอะ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำอาหารตะวันตก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำอาหารไทยเราก็มีโอกาสมากกว่า แล้วโดยส่วนใหญ่ที่เราทำอาหารไทยเราเราก็ได้คะแนนค่อนข้างดี
ใช่ สำหรับ minestrone soup วันนี้เราเริ่ม mise en place ก่อนไหมเราเริ่มเตรียมก่อนไหมมาเราต้องเริ่มหั่นผักแน่เดี๋ยวอยู่
อ่ะระหว่าง
อยู่ให้ I เป็น sous chef ของ you you บอกเลย
เดี๋ยวปอกปอกพิวพิวปอกปอก
อ่าโอเคได้ได้ได้
ดูดูดูวิธีปอกก่อนดูวิธีปอกเขาก่อน
ทำไมยังไง
นี่เป็นวิธีปอกแบบคนตะวันตก
บอกเข้าตัว
ปอกเข้าตัว
ถ้าคนไทยเป็นไง
คนไทยปอกออกมีข้อดีข้อเสีย
ยังไง
ปอกเข้าตัวเนี่ยทำให้เราเรามีสติตลอดเวลาเพราะมีดเข้าหาตัวแต่เราปอกออกส่วนใหญ่เราจะใช้ฟึดฟึดออก
ไม่รู้ไหมทำไมเราเราไม่ปอกออกเพราะเราเห็นเชฟทำอย่างนั้นอ่ะเปลืองเขาก็ปอกออกนะ
ไอ้ที่เขายืนแล้วก็
เอ้ย
จริงเหรอ
ถ้าเขาปอกไปเนี่ยเนื้อหายหมดอ่ะเหลือเหลือแกนอยู่หน่อยนึง <laughs> ขอให้ได้ action
ทำไมเมนูนี้มันถึงเป็นเมนูแรก
จริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่เตือนความจำเนาะ
อืม
remind อดีตเลยว่าตอนสมัยเราเด็กๆกับสิบกว่าขวบเนี่ยแม่ทำเมนูนี้ให้กิน
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันทำง่ายแต่ถามว่าชอบไหมตอนนั้นบอกเลยเป็นเป็นเมนูที่ไม่อร่อย
เอา
ไม่อร่อย เด็กๆใครชอบกินมะเขือเทศอะเปรี้ยวๆแล้วก็น้ำสีแดงๆเหมือนแกงส้มแล้วก็รสชาติไม่อร่อยในวันนั้นแต่จำได้ดีตอนนั้นไม่รู้เลยนะก็เรียก
อ๋อ
minestrone minestrone เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเออจำได้ดีเพราะหนึ่งคือแม่ทำให้อร่อย มัน <laughs> สมัยนู้น จำไม่ได้ว่าแม่ใส่เบคอนด้วยหรือเปล่าแต่จำได้รู้สึกว่ามันไม่อร่อยนะเพราะมันไม่มีเบคอนอันนี้ที่รู้เพราะว่าโต
เพราะตอนนี้เป็นเชฟแล้วก็ก็ก็เข้าใจรสชาติ
ใช่
ก็รู้ว่าต้องมีความ smoky ความ
มีมีโปรตีนมีโปรตีนเพราะสมัยก่อนไม่มี
น้ำมันอ่า อันแรกนะครับอ่าเชฟจารึกกำลังจะรีดน้ำมันของเบคอนออกมาโอเค
แล้วก็ข้อสำคัญเลยคือเมนูเนี้ย
อ่า
ที่จำได้เลยคือ แม่ผัดด้วยเนย
อืม
ไม่ได้ใส่น้ำมันแล้วข้อสำคัญสมัยก่อนไม่ได้ใช้เนย
มาเกอร์มาการีน
มาการีน
อ่า
ตลับสีเหลือง
โอเค
ใส่เนยนิดหน่อยหนึ่งช้อนโต๊ะพอวันนี้ที่ต้องใช้นะครับก็มีเบคอนซึ่งขาดไม่ได้แน่นอนใครไม่มีก็ใช้แฮมก็ได้แล้วก็เราก็จะผัด
งั้น
เชฟอิน็อคจะผัดให้อยู่เป็นใช้วิธีรีดน้ำมัน
ใช่
ผัดให้หอมหน่อยนึง
จะใส่ไปกันเลย
ใส่ไปก่อนเลยแล้วก็ไฟอ่อนเพื่อให้เขารีดเอาน้ำมันออกมาขาดไม่ได้เลยคือมะเขือเทศหอมใหญ่แล้วก็ที่บ้านใส่กะหล่ำปีด้วยที่จำได้แม่นๆเลยนะส่วนลีกหรือว่าต้นกระเทียมพวกนี้เป็นเป็นสมัยใหม่แล้วในในปัจจุบันที่เด็กๆทราบแล้วแต่สมัยก่อนเราไม่มีแบบนี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง celery สมัยก่อนก็ใช้ต้นขึ้นช่ายไทยแล้วเราก็มีหอมใหญ่ครับเราจะหั่นเป็นเต๋าเนาะ
อืม แล้วทำไมทำไมแม่พี่จึ๊กชอบทำอาหารซุปอาหารฝรั่งให้กินตั้งเด็กแม่แม่เรียนเมืองนอกเหรอครับอ๋อ
แม่เป็นนักเรียนฝรั่งเศส
อ๋อเป็นนักเรียน นักเรียนฝรั่งเศสโอ้แม่แม่อยู่เรียนเมืองนอกปีไหนครับ
โอ้
ปีไม่ปีปีไหนอ่ะ
จำไม่ จำไม่ได้นานมากแล้ว
ไม่เมื่อสสมัยก่อนถ้าเกิดว่าคนได้เรียนเมืองนอกน่าจะเป็น somebody นะ
แม่เนี่ยเป็นคนเรียนหนังสือเก่งมาก
อืม
เก่งมากๆแล้วก็
เป็น scholar อย่างนี้เหรอ
เป็นได้ scholarship
อ๋อไปฝรั่งเศส
ไปฝรั่งเศสแล้วก็แม่แม่เป็นคนเรียนหนังสือเก่งมากๆแล้วก็ แล้วก็พอเรียนจบอักษรศาสตร์จุฬา แม่ก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเมนูนี้ก็คงเป็นหนึ่งในเมนูที่แม่ได้แรงบันดาลใจจากตอนที่แม่ไปอยู่เมืองนอกเดานะต้องเดาล้วนๆเลยเพราะว่า สมัยนู้นสงครามโลกครั้งที่สองเราไม่มีหรอก
ใช่ใช่ใช่ แต่สมัยสสสสมัยนั้นอ่ะน่าจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าสมัยนั้นก็จะเป็นแบบ minestrone พวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบอาหารคาเฟ่
อ่ะอาหารทั่วไป
อาหารที่ใช่ก็คือมันไม่ได้แพงแล้วจะเป็นอาหารที่กินแล้วรู้สึก อิ่ม
ถูกด้วย
เนาะใช่
ทำเองก็ถูกเพราะมีแต่ผัก
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใส่ได้ยัง
ใส่ได้เลย
โอเค
sweat sweat you know sweat
sweat sweat อ่าโอเคตอนนี้ขั้นตอนนี้นะครับ การทำอาหารหรือการทำอาหารฝรั่งหรือว่าฝรั่งเศสนะครับเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคนี้ก็คือ sweat ภาษาไทยจะเรียกว่าเป็นผัด
อ่ะ
แต่ก็คือผัดจะมีสองอุณหภูมิสำหรับอาหารฝรั่ง
อ่ะ อ่ะ
อุณหภูมิแรกก็คือ sweat sweat จะแปลว่า อุณหภูมิต่ำนะครับไม่ได้ใช้ไฟแรง การ sweat ก็คืออยากให้น้ำจากหอมหรือว่าผักที่เราใส่ออกมา แล้วจะมีรสชาติ จากผักเข้าซุปจะทำให้หวานขึ้น แล้วสีจะไม่ขึ้นซึ่ง ซุปมันจะยังใส่ได้อ่า
ใสได้ไม่ให้ใส่ใส
ใส ใส
เคลียร์เคลียร์
ใส
ใส มีดดีเนาะ
ฮะมีแผง
มีดแพงมากด้วย โอ้ยมิยาบิโอเค ขามได้
จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นใคร เป็นเซเลบหรือเปล่า
มา
ใส่แครอทลงไป
อ่าใส่แครอทต่อลงไป
เออแล้วอยู่ไม่แต่แต่แต่ทำไมเมื่อก่อนอยู่เป็นในแบบได้อยู่มีเส้นแล้วเปล่า
โอ้ยกระเทียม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 
เออกระเทียมไม่ใส่มากระเทียมใส่
กระเทียม
ทำไมถึงเป็นในแบบได้นะที่บ้านเป็นเซเลบหรือเปล่า
สมัยเราเด็กๆอ่ะแม่เราเคยเอาดวงไปดูกับ กับอาจารย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่ออาจารย์ประยูรอุรุชาดาแกเสียไปละแกก็เป็นโหรที่แบบเก่งมากๆเขาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยโตขึ้นจะประมาณเนี้ยนะว่าแบบมีชื่อเสียงในวันที่เราผอมหยองกอด
ยองกอดแปลว่าอะไร
What's the meaning หยองกอด
แปลว่าอะไรยองกอด
ผอมแบบ
ติดยาอย่างเงี้ยเหรอ
ทรงนั้นอ่ะ
อะ
คนไทยมันยังไม่ค่อยใช้เลยหยองกอด
เหรอ ยองกอด
เคยได้ยินไหมแต่เคยได้ยินใช่ไหมเออ
เคยแต่มันเป็นคำโบราณมาก
ผอมหยองกอดแบบว่าผอมแบบเด็กติดยาทรงประมาณนั้นน่ะ
อ่าอ่า
แล้วเราก็แบบไม่ได้เชื่อว่าเราเราเป็นอย่างนั้นจนโตขึ้นมาเราถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดถึงมันคือเรื่องอนาคต
เออ อ๋อ
จนมาเจอเพื่อนที่เป็นโมเดลลิ่ง
เออ
อ่าเพื่อนเป็นโมเดลลิ่งอยู่ที่เรียนช่างศิลป์ด้วยกันหรือท็อปจำชื่อมันได้ให้ท็อปได้ยินอยู่ก็ติดต่อหากูด้วยเขาก็บอกว่าเอ้ยจึ๊กมึงหน้าตา มึงหน้าตาดี
เหรอ
ไปถ่ายแบบให้กูหน่อย
อ่า
เพื่อนหาใครไม่ได้ป่ะตอนนั้น
อาจจะเออใช่ใช่ไหม
เขาว่าเป็นตากล้องให้โมเดลลิ่งแต่เขาว่าไม่ใช่เจ้าของโมเดลลิ่ง
อ่า
เขาก็เป็นอ่ะแมวมองแมวมองแมวมองยุคสมัยนี้ต้องแบบสยามเนาะถึงไม่ถึงเดินหา
อ่าแมวมอง โอ้ เออเออใช่ใช่ ไม่คือเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาหาในออนไลน์แล้ว
เขาดูในออนไลน์
เขาดูไอจี
ใช่ตอนนี้เขาดูไอจี
กูพูดถึงสมัยก่อน
โอเคโอเค
ก็มันก็มาชวนเราก็
อ่าถามหน่อยถามหน่อยพูดเลย
เราก็ไม่รู้เรื่องนะเล่เราก็ไม่รู้จักนะ
เออ
ว่าอะไรคือโมเดลลิ่งอะไรนู่นนั่นนี่อ่ะเราก็อ่ะจริงๆเราเคยสัมภาษณ์ไปแล้วในตอน
เออ
ใช่ใช่ใช่
กับอีน้องเขาที่แล้วเราก็ไปถ่ายเขาก็ถ่ายรูปเราไปแล้วก็ส่งเข้าโมเดลลิ่ง
ใช่ อ่า
จนโมเดลลิ่งเขาก็เรียกเราไปถ่ายงาน
อ่า
ใครอยากรู้ detail ที่เคยพูดไปแล้วก็ไปดูในคลิปดูในเทปวันนั้นที่ถ่ายตลาดกับอินเนาะ
ไปดูย้อนเทปวันนั้นใช่ แต่สิ่งที่เราถามคุณไม่เลิกคือคุณเป็นใคร
เราเติบโต
เราไปเชฟ
คุณเป็นใครคุณจารึก
เราปัจจุบันนี้เราเป็นอาจารย์มหาลัย
อดีตเดีอดีต
อดีตเราเป็นนายแบบ
เอ๊ะไม่ก่อนในแบบอีกอะ
พ่อเราเป็นทหาร
เออแม่
แม่แม่เราเป็นข้าราชการแค่นั้น
เรือ
คุณคือไฮโซเมืองไทยคุณจารึกเอาจริงเอาจริงๆทุกคนฟังนะเขาเป็นไฮโซเบอร์หนึ่งแล้วทำไมคุณชอบปล่อยตัวเอง
แล้ว
low profile
มีคนเคยถามนะว่าแบบทำไม ทำไมชอบชอบเป็นอย่างนี้เดี๋ยวที่ทุกคนเห็นจะใช้คำว่าอะไรเรียกใช้คำว่าอะไร
เออ
low profile เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เพิ่งเป็นนะเว้ยเป็นมาเป็นสิบปีแล้วนะ
low profile ไม่คือเอาจริงๆคุณแม่คุณระดับคุณหญิงเลยนะ
แต่เราเรารู้สึกว่า ทำไมต้องอวดรวย
อืม
ทุกคนทุกคน
คนที่มีจริงๆไม่ต้องอวดเหรอ
อ่ะแล้วแล้วแต่มุมเราไม่เคยพูดประโยคนี้
อย่างเงี้ยเหรอ อ่า
เราไม่เคยพูดแล้วเราก็ไม่เคยพูดว่าเรารวยเราไม่เคยพูดแน่ๆไม่เคยมีใครได้ยินคำว่าเรารวยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นเองแล้วการที่เราแล้วเป็นคนสนุกสนานตลกโปกฮาส่วนใครอยากจะ
อ่าอ่า
โพสต์รูป fine dining chef ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นไง
อืม
เราเขารูปอะไรนะ
แล้วไข่ต้ม ไข่ดาว
ไข่ต้มพริกน้ำปลา
เออ
เออ
เสื้อเสื้อเอาจารย์จะลึกเป็นไงนะ
ขาด ชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับมัน
เออ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนโพสต์ไม่ว่าจะจะกินอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ทำคือมีความสุข
อืม
ว่าไม่มีความสุขเราไม่ทำหรอกอย่างเช่นการไปกิน fine dining นะหรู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 เนี่ย ถ้าเรามีความสุขเราก็โพสต์ถ้าเราไม่มีความสุขเราก็ไม่ทำ
ใช่ใช่ใช่ไอก็มีความสุขกับกับการออกกำลังกายก็โพสต์
ใช่เห็นป่ะแค่นั้นเองสำหรับเรามันมีแค่นั้น
ใช่ เข้าใจ
พี่เจ๊ก็มีความสุขกับไข่ต้มกับข้าว
ใช่กับปั่นจักรยาน
เออ
ปั่นจักรยานเพื่อไป
อ่า
ปั่นจักรยานใช่
ลุย แล้วก็มีโปรไฟล์เป็นรูปมาการองสีสี
ซึ่งไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นสิบปีแล้ว
ใช่ใช่ตั้งแต่รู้จักพี่จึ๊กมาก็ ไอเป็นไอไอเป็นเพื่อนไอเป็นเพื่อนกับพี่จึ๊กคือรู้จักพี่จึ๊กน่าจะน่าจะ
แปดเก้าปี
นานมากก็ก็ยังคงเป็นมาการองสีสีอยู่
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนรูป
ทาง เฟซบุ๊ก และไลน์
ทุกอย่าง
เป็นมาการองสีสี
เป็นมากระลองสีสี
ทำไมอ่ะ
มันทำยาก ในยุคถอยกลับไปสมัยก่อนนะ
เออ
สมัยก่อนนั้นเราไม่มีข้อมูล
คลาสสิกคลาสสิก
มันไม่มีมันไม่มีข้อมูลมันไม่มี มันไม่มีความความรู้ที่จะสอนเทคนิคหรือแบบเชฟอิน็อคเก่งสอนทำข้าวอบ
เออ
จีนเราเราแสวงหามันอ่ะจนเราทำได้มันมันได้สวยแล้วเรารู้สึกว่าเออสีมันสวยดีมีเหตุผลมีแค่นั้นเองสีสวยเราก็ทำยากปัจจุบันนี้ใครก็ทำได้ไม่เถียงหรอกแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นสิบปีแล้วนะ
อืม
อืม
รูปนี้แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอยู่
อ่ะคือจะเฉลยให้ เอฟ ซี รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วนั้นครอบครัวเขาเป็นเจ้าของของบริษัทนี้ติ้ง
เราผัดไปถึงไหนแล้ว
เออโอเคผัด
คือลงแล้วนะ
เราต้องผัดถึงแบบนี้นะครับอ่าโอเคกลับมาแบบเทคนิคการทำอาหารก็คืออันนี้ก็คือการ
โอเค
sweat นะครับการ sweat ก็คือเราจะใช้อุณหภูมิ อ่อนๆนะครับ
อืม
ทำ ผัดน้ำออกมาจากผักนะครับอย่างนี้ แล้วก็ผักก็จะนิ่มแต่สีจะไม่ขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าสีขึ้นแสดงว่าเราใช้ไฟแรงอันนี้เรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าเป็นซอเต้นะครับ
อ๋อ งั้นถามนี่น้องดีกว่าว่าครั้งแรกที่เจอพี่เจี๊ยบรู้สึกยังไงคะ
เออ
อ่าครั้งแรกที่เจอพี่จึกนะเจอที่ The Next Iron Chef อะ
อีน็อกไปรายการนี้ได้ไงดีกว่า The Next Iron Chef ไปได้ไง
ฮะ เขาติดต่อผ่าน ไอ จี
แล้วทำไมถึงติดต่อทาง ไอ จี
ไม่รู้อ่ะ อาจจะรอมั้ง
ฮะ
ไปแล้ววันแรกเจอพี่จึกพี่จึกก็อยู่ตรงนั้นแบบตะโกนกับพวกเด็กอ่ะพวกบอยบูมอย่างเงี้ยเอ้ยมึงทำไมเว้ยไอ้มึงอ้วนขึ้นนะอย่างเงี้ย
แล้วเราคิดว่าเขาเป็นใคร
แล้ว แล้วก็ใส่ใส่ใส่รองเท้าแตก
เสื้อเออใส่
รองเท้าแตกกับเสื้อแบบใหญ่ๆอ่ะแบบเออเออเออมันแบบมันมันควรจะเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ย้อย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 
ขาดขาดด้วยขาดด้วย
เออแต่เออขาดนิดนึงอ่ะแล้วตอนเรามาเราไป briefing อ่ะ briefing ของ อุปกรณ์
เออ
เออเขาก็เลยมาแบบมีคำถามเยอะมากเอ้ยแล้วหม้ออบแรงดันถ้าเกิดว่ากูใช้ไม่ได้นะมึงจะเย้ยเย้ยเอ้ยเช็คก่อนดิเช็คก่อนอันนี้มีปัญหาตลอดนะเออ
เตาเตาอบใช้ยังไงเตาอบใช้ยังไง
อันนี้มีปัญหาตลอดนะกูเคยแข่งอีกรายการหนึ่งอ่ะแม่งอันนี้เสียตลอดเลยเออพูดอย่างนี้แล้วก็เลยแบบคนนี้ใครวะหรือว่าเขาเป็นแบบ โปรดิวเซอร์พวกคนแต่อาจจะแบบทำงานในบริษัทนานแล้วไม่มีคนแคร์เขาอยากใส่อะไรก็ใส่ได้ไม่มีไม่มีใครกล้าทำอะไรกับเขาอ่ะเออเขาก็ happy แล้วเขาก็ไปกับอะไรนะ
ไปแค่ไหนไปแค่เกม
ช่างช่างภาพคนนั้นชื่ออะไร
พี่เดีย
อ่าพี่เดียวพี่เดียวเอ้ย ไปวันแรกก็มาแบบจับตูดอย่างนี้เลยเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานแล้วอย่างนี้จับจับนมอย่างนี้แบบเอออย่างนี้
เดี๋ยวขึ้นรูปไปเดี๋ยวให้
สุดท้ายเราลงแข่งเขาก็ใส่ชุดเชฟเว้ยเฮ้ยคนนี้ก็ไปแข่งด้วยเหรอ ครั้งแรกที่รู้จักพี่เจอก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วลุคนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดหมดแม้แต่ตอนเป็น Top Chef
ทำไม
พี่โน้ตยังบอกเลยว่าแม่งมาตัดสินหรือเปล่าหรือมันมาเดินเล่นเพราะเราก็แต่งตัวแบบนี้ไปรายการตลอดไม่สนใจเพราะถึงสุดท้ายเราก็ต้องไปเปลี่ยนคือผมมันไม่แต่งตัว ไม่แฟชั่นไม่ไม่อะไรเลยเพราะปลายทางเราต้องเปลี่ยนชุดส่วนใครจะแต่งตัวเพราะเจ้าก็ไม่ว่ากันเราก็ไม่เคยไปว่าใครเราก็ไม่ใส่แบรนด์เนม
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม คนที่ต้องอวดอ่ะต้องโชว์อ่ะเป็นคนที่ยังไม่ถึง แต่เขาอยากเป็น
อ่า
เขาก็เลยต้องโชว์เยอะๆอ่ามันพวกแบบนี้อ่ะที่
อ่า
มันเหมือนใครนะพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เสื้อยืด ใครพวกเราเราไม่ได้
ตัดออกนะมึงอย่าไม่ตัดอย่าไปพูดนะโอเคใส่มะเขือเทศ
อ่าหลังจากที่เราใส่มะเขือเทศสดนะครับเราก็จะใส่มะเขือเทศกระป๋องครับเฮ้ยจริงๆแล้วพี่จึกอยู่อธิบาย อันนี้ได้ไหมทำไมเราต้องใส่มะเขือเทศสองแบบอ่ะ
จริงๆ minestrone base ของของซุปอันนี้เป็นมะเขือเทศเราเลือกใช้มะเขือเทศสดด้วยเพื่อให้ยังมี texture อยู่แล้วก็มะเขือเทศบดที่เป็นแบบกระป๋องอันนี้ง่ายแล้วก็สะดวกถ้าไม่มีก็ใช้มะเขือเทศแบบมะเขือเทศตลาดมะเขือเทศท้อไปปั่นให้มันแหลกๆหน่อย
อืม
อ๋อใช้ ketchup ไม่ได้ใช่ไหม
นะครับ ไม่ได้คนละเรื่องกันแต่ว่าตอนที่แม่ทำเนี่ยใส่ซอสมะเขือเทศโรซ่าเพราะยุคนู้นไม่ได้มี
อ๋อ ketchup ketchup
ketchup ไม่ได้มี ไม่ได้มี tomato paste
paste แบบนี้
เออ ขอ bay leaf เลยมีไหมเนาะ
มีโอเคแล้วเสร็จแล้วเราจะเพิ่ม bay leaf นะครับ
ยุคนั้นแม่ไม่ใส่แน่นอน
ยุคนั้นแม่ไม่ได้ใส่อันนี้ผงปรุง
ก็เลยไม่อร่อย
ผงอร่อยเออก็ถึงที่บอกอะตอนแรกว่ามันไม่ได้อร่อยแ
ใช่ไหม อ่า
หัวเขาแห้งโอ้โห
ล้วก็เบคอนก็ไม่มี
พ่อเอ้ยเลย
ได้
ไม่เยอะไม่เยอะนี่ประมาณแค่ก้อนเดียวประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง
โอเค โอเค
สำหรับน้ำแค่นี้
แล้วก็ใส่คนอร์
มันดีนะมันทำให้รสชาตินัวขึ้นเมื่อใช้ให้เหมาะสมดีขึ้น
มันจะเป็นคล้ายๆ chicken stock ก็คือมันจะให้รสชาติแบบมันมีสต๊อกไก่อะแต่ที่ไม่ได้ขึ้นสต๊อกไก่เอง
อ่า
ก็คือถ้าเกิดว่าเวลาจำกัดอย่างนี้ก็ใส่อย่างนี้แหละ
ใส่ได้เสียเวลาไม่ต้องมานั่งขึ้นหรอกแล้วขึ้นไม่ใช่ว่าจะอร่อยทุกครั้ง
เออ
แพงด้วย
แล้ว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 จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพี่จึ๊กไม่ได้เป็นเชฟอะ อยู่คิดว่าอยู่จะเป็นทำอาชีพอะไร
ตอนแรกอ่ะอยากเป็นช่างภาพ
เออ ช่างภาพ
เออบอกเลยว่าไม่ได้อยากเป็นนายแบบไม่ได้อยากเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ได้อยากเป็นอะไรพวกนี้เพราะไม่ได้ชอบรู้รู้ความสามารถตัวเองว่าทำไม่ได้
แต่ แต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่แน่นะเพราะว่าตอนนี้มีพวกแบบ OnlyFans อย่างนี้อยู่อาจจะอยากเป็นนายแบบก็ได้
ไอเป็นถ่าย OnlyFans นะมีคนดูไหมอยู่ถ่าย subscribe ไอหน่อยมีเหรอ
อาจจะมีโอ้ทุกคนมีตลาดแต่ของตัวเองอยู่แล้วมี
แล้วไงไอต้องใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็ยืนเต้น อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละเออใช่
แต่เงินมันดีอะ
ไม่รู้ไม่รู้คือไม่เคย subscribe ไม่เคยไปลงทะเบียนอะไรให้ใครเพราะว่ารู้สึกว่า เราไม่เราเราหาช่องทางอื่นได้ดีกว่า
เออ
มันมีให้โหลดเยอะมันมีอะไรเยอะ
ใช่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 
ที่ไม่เปลืองตังค์
เออ
แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่แบบมันเป็น character พี่จึ๊กถ้าไปถามนักเรียนพี่จึ๊กแต่ละคนทุกคนจะบอกว่าด่าเก่งมาก
เราด่าในสิ่งที่เด็กทำผิด แต่แต่เราจะด่าแล้วภาษาไทยเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลังเราสอนไม่เหมือนคนอื่นอ่ะถ้าเป็นคนอื่นนะไอ้แม่งยูแม่งทำเฮียอะไรวะมึงแม่งทำผิดดูดิกูสอนมึงอย่างนี้เหรอแล้วแม่งเดินไปเขาจะเด็กเด็กก็จะโกรธ
อืม อ่า อืม
ว่าเด็กมีสิทธิ์โกรธที่อาจารย์ด่าอย่างนี้ซึ่งอาจารย์หลายๆคนก็ยังเป็นอย่างนี้แล้วเกือบทุกคนเป็นแบบนี้แต่กูบอกเฮ้ยอันนี้ผิดนะอีน็อกพูดแรงนะไอ้เฮียสัตว์มึงทำอย่างนี้สิ
อืม
มึงต้องใส่ไอ้นี่ก่อนคือ อธิบายเขาฟังว่าผิดตรงไหนแล้วก็ทำยังไงวินวิธีแก้แล้วเด็กจะได้อธิบายให้เขาเข้าใจเด็กไม่ชอบเราเยอะไหมก็เยอะ แต่ถามว่าเด็กเขาจำ character การด่าของเราไหมจำได้แล้วเด็กก็จะจำได้เวลาเราสอนคนเนี่ยเราบอกเสมอว่าไม่อร่อยไม่เป็นไร แต่ต้องกินได้แปลว่าอะไรวะแปลว่าต้องกินได้กินได้ไม่อร่อยปรุงเพิ่มได้แต่กินไม่ได้ผมจะบังคับ
กินไม่ได้เช่น
ที่ตัวอย่างที่ชัดที่สุดน่ะเป็นงานกลุ่มเสร็จแล้วส่งอาจารย์เป็นมินิเอ่อเป็น onion soup ปรุงมาแบบ over
อันนี้ซุป เกินไปเข้าใจ
เค็มแบบกินไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็คือกินไม่ได้
อันนี้คือกินไม่ได้เราทำไงรู้ป่ะทั้งหมดต้องมายืนในกลุ่มแล้วให้เด็กกินให้หมด
ให้เขากินเอง เหรอ
เออ
คนเดียวนะ
ทั้งหมด
อ๋อทุกคนกินชิม
ทุกคนกินทุกคนในกลุ่มมีสี่คนเขากิน
ก็คือมันแชร์ความเศร้าด้วยกันอ่ะ
อืม
เออโอเค
เด็กจำได้เพราะว่าเราบอกว่าไม่อร่อยอ่ะอ่อนเค็มอ่อนนู่นนี่กินได้ปรุงบนโต๊ะได้อาหารฝรั่งปรุงสองอย่างเกลือพริกไทยบนโต๊ะ
เออเออ อืมอันนี้อันนี้มีคำคำถามก็คือเคยมีเด็กแบบพวกแบบเกเรไหมด่าเขาแล้วเขาแบบแบบเฮ้ยทำไม มาตัวต่อตัวเลยข้างนอกอ่ะมีไหมเคยมีไหม
เออ
เคยมีไหม ไม่เพราะอยู่สอนแบบสิบกว่าปีแล้วอ่ะมีแน่นอน
เออมันต้องเจออะไรแปลก
สักครั้งอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีว่ะ
ๆพูดดิ
เป็นเป็นเด็กออทิสติก
อ่า
มีมีด้วยเหรอ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ถ้าออกไปจะเป็นการบูลลี่หรือเปล่านะคือคืออันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องไม่ใช่
อ่า
เรื่องตลก
เรื่อง ไม่ใช่เรื่องตลก
อ่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
คือคือมหาลัยสวนดุสิตเนี่ยเขามีนโยบายให้เด็กพิเศษเราเรียกว่าเด็กพิเศษไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะครับอย่าเข้าใจผิดเด็ก
อ่า
เป็นแค่
พิเศษให้โอกาสเขา
อ่าอ่า
อ่าแล้วเด็กพวกนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มคณะคหกรรมซึ่งเรามีอาจารย์พิเศษประกบสอบวิชาอาหารมังสวิรัติ และเป็นกลุ่มห้อง เด็กคหกรรมที่เป็นเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะ เราไม่รู้เราสอนอยู่ห้องข้างๆพอห้องนี้กำลังสอบแล้วเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยของเด็กห้องนี้เราก็เดินเข้ามาชิมอาหารมังสวิรัติทำไมจานมันง่อยมากเลยอ่ะ
ง่อยแปลว่าอะไร
ง่อย
ไม่สวยมันก็
ไม่สวย
อ๋อ
สอบนะ final exam นะกูก็แบบเฮียอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้กูก็ชิมแล้วกูก็กูก็ชิมว่าเฮียไม่อร่อยไม่ไม่อร่อยมึงไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มหน่อยเดี๋ยวปรุงนั่นน่ะ
คือเราอ่ะไม่รู้เราก็เลยเต็มตีนเราเลยตามสไตล์เรา
ซีอิ๊วขาว เต็มตีน อาจารย์อัดขันศรีคนที่เรียกมานั่งตรงข้ามทำตาย เราก็ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไร ส่งมันโถมาหมดเลยบอกเฮ้ยนี่มันไม่สุกส่งได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราวิจารณ์หมดหกกลุ่มแล้วก็เดินกลับไปห้อง ไอเด็กคนที่ทำซาลาเปาหมั่นโถอ่ะ
อืม
ไม่สุกอ่ะ แล้วมันนึ่งไว้เป็นลังถึงอย่างเงี้ยเป็นอันอย่างเงี้ยแม่งไปยืนหน้าเตาแม่งหยิบกินไม่ส่งกูไม่ส่งอาจารย์แล้วแม่งยืนกินแป้งดิบ
อืม
กินแป้งดิบๆที่นึ่งไม่สุกแล้วยังไม่ได้นึ่งกินอยู่คนเดียว
แล้วตอนนั้นอาจารย์รู้รู้สึกผิดไหม
ผิด ผิดมาก
รู้สึกผิดไหม ไปขอโทษเขาไหม
ไม่ไม่ไปขอโทษอาจารย์อาจไม่ให้เข้าไปเดี๋ยวโดนเด็กแทง คือรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกละอายตัวเอง เราไม่มีข้อมูลเขาถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้เราจะไม่พูดแบบนี้มีอันนึงก็คือ
เอออาจจะไม่ได้พูดแล้ว
เด็กเด็กทะเลาะกันหน้าลิฟต์
อืม
อืมอันนี้เห็นคาตาคือยืนอยู่เด็กสองคน ออทิสติกสองคนยืนกันอยู่หน้าลิฟต์แล้วเราก็ยืนต่อข้างหลังเราก็เดินมาน้องเหนือเราก็จะลงตึกเด็กมันก็กดลิฟต์แล้วพอประตูลิฟต์มันเปิดแอดเชิญคุณก่อนสิครับ
ไง
อันนี้ก็บอกผมรอต่อคุณครับคุณเข้าก่อนสิครับ ไม่ครับผมจะรอคุณไปก่อนครับแล้วกูยืนอยู่ตรงเนี้ย กูก็ยืนดู
แล้วคุณจะเข้าตอนไหน
ตก ตกลงตกลงมึงสองคนน่ะใครจะเข้าก่อนแล้วเอาให้ดีนะกูจะต้องเข้าไปกับมึงด้วยกูต้องลงอีกไกลแล้วแบบยังไงก็เถียงกันอยู่นานมากจนประตูลิฟต์มันปิด แล้วมันก็ ลิฟต์ไปแล้วนะครับ หลังๆเนี่ยเราถอยลงไปเยอะเรื่องความความ aggressive เนี่ยเรา เราเราเราเบรกตัวเองลงไปเยอะเลยคือแบบเราเออช่างแม่งเออช่างแม่งทำตามโจทย์ให้ได้สุกออกมากินได้เรา
อืม
happy แล้ว
จริงๆแล้ว มีมี minestrone ที่แม่ทำเมื่อก่อนอ่ะผักมันจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ฉ่ำๆแฉะๆหน่อยอ่า
ชำชะเออแฉะแต่ไม่ได้เละเนาะ
ไม่เละไม่เละ
ไม่ได้เละจริงๆแล้วถ้าเป็นฝรั่งนะเขา
ขนมปังปะ
คูตอง
กินกับขนมปัง
ฝรั่งเศสปะ
อืม
เออนี่การปรุงของอาหารฝรั่งนะอย่างนี้ pinch pinch เขาเรียกว่า a pinch of salt ไม่ได้ใช้เป็นช้อนไม่ได้ใช้อันนี้มันเป็น
พินช์ซอ
pinch หมดเลยเออ ตอนนี้ minestrone soup ของเรานะครับ ได้เสิร์ฟแล้วอ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่
ใส่ได้เลยป่ะ
ใส่เลย
พาสเล่
ใส่ได้เลย มา top ด้วย garnish นะครับก็ มันจะมีอิตาเลียน Italian parsley นะครับ parsley ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
พาสเล่ในที่ของ
parsley อ่าแล้วก็โรย olive oil อันนี้เป็น extra virgin olive oil นะครับมาชิมอันนี้ก็คือ minestrone นะครับ ที่ อาจารย์จารึกจำได้ชัดที่สุดในความทรงจำการทานอาหาร
เป็นเมนูที่สมัยเด็กๆแม่ทำให้กิน
แม่ทำ แล้วเกลียดแล้ววันนี้จะอร่อยไหม
เออ มันต้องอร่อยเดี๋ยวเพราะว่าเราเราทำได้ดีกว่ายุคแม่แล้ว
อ่ะ เฮ้ยจริงๆถ้ากินแบบนี้ถ้าเราป่วยอย่างนี้นะเรากินอย่างนี้หายเลย
ร้อนๆนะ
อืม
ฝรั่งเศสอบเนยหน่อย
เอออร่อยว่ะไอ้เหี้ยอร่อยเพราะเบคอน
อ่าเบคอนใช่ใช่ใช่ smoke smoke มีความ
เบคอนอร่อยเพราะเบคอน
smoke
มีโปรตีนอ่ะ
อ่ามีความ smoke ตอนนี้อยู่เป็นพ่อเราอยู่จะทำอันนี้ให้ลูกไหม
<laughs> เคยทำไหมเคยทำ
อืม
แต่ว่าก็ก็แล้วแต่ผักอ่ะมันก็ไม่ได้มีมีอะไรก็ใส่ลงไปแต่เบสก็เป็นมะเขือเทศ
อันนี้พูดถึงตอนที่ทำให้ลูกคนไหนกินนะ
เฮ้ย
แต่จริง
ลูกก็มีคนเดียว
แต่
ไม่มีแต่แล้ว
พี่น้องเจ้าชู้ไหม
มาก
ไม่
อืม
แต่กูก็ไม่ได้เจ้าชู้ กูไม่แต่แล้ว
แต่
นี่ก็ชงจังเลย
งั้นงั้นก่อนไปเราขอสาระสักนิดหนึ่งได้ป่ะ
ได้ได้ได้
พี่จึงบอกทริคหน่อยว่าเราจะเจ้าชู้ไงให้เมียจับไม่ได้
โอ้ ปิดเลยปิดตรงไหนเนี่ยกูรู้สึกว่าสาระแม่งแทบออกเหี้ยอะไรไม่ได้
คำถามที่พี่จึงถามมัน
แต่โอเคจริงๆ ขอบคุณนะที่มา สอน สอนเราทำ minestrone soup ที่อยู่บอกว่าไม่อร่อยเลยจริงๆแล้วอร่อยนะวันนี้
ที่ไม่อร่อยเพราะสมัยก่อนนะไม่มีเบคอน
อืม
แล้วก็
ไม่มีมะเขือเทศกระป๋อง
ติดเปรี้ยวๆ
ใช่ไหม
อืม
อย่างเดียวก็ได้เปรี้ยวๆเค็มๆแค่นั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ชอบมัน
อืม
อืม
แต่พอโตขึ้นเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำยังไงทำยังไงให้ดีขึ้นแล้วก็ทำยังไงให้มันอร่อย
อ่ายิ่งที่เราเป็นเชฟแล้วเราเข้าใจ
ใช่
flavor นี่ดูดูดูทุกคนแบบกินไม่หยุดนะ
อืม
อืม
เออตักแล้วถ้วยสามแล้ว
เออทุกคนกินไม่หยุดนะ
อืม
แสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยมาก
แล้ว วันนี้จริงๆอ่ะก็คือ ไอเดียของรายการนี้ก็คืออยากให้เป็น เมนูแรกของเชฟทุกคนก่อนจะเป็นมืออาชีพหรือว่า ความทรงจำที่ชัดมากเสนอหนึ่งเมนูอ่ะที่จะได้เล่า story เรื่องนี้แต่ของยู story แบบมากกว่านั้นแล้วนะ
อืม
อืมไม่เกี่ยวกับอาหารเลย
ก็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 ต้องขอบคุณนะที่มาเปิดใจ
ใช่จริงๆคือคือสูตรทำไอ้ซุปเนี่ยไม่ไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่าเรื่องพี่จึ๊กเนี่ยเรารู้หมด
เรื่องเหี้ยเยอะ
อืม
โอเคครับก็คือวันนี้ถ้าอัตราส่วนของสูตร minestrone นะครับเราจะใส่ใน description นะครับแล้วก็วันนี้เราจะได้ข้อมูลเยอะๆสำหรับอาจารย์จารึกนะครับ
ครับ ข้อมูลส่วนตัว
อย่าลืม like แชร์แล้วก็ subscribe นะครับแล้วก็เจอกันคราวหน้า on the Chef's Food Tour
มาอีกไหม
ฮะ
มาอีกไหม
มาอีก
มาอีกนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะต้องไป ไปไปไปหา story ใหม่ที่แบบ
ได้
เรื่องเมียแบบเมียอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ยังไม่รู้สรุปคุณแม่คุณเป็นใครนะ
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you.